นี่นะ กูขอพูดถึงไอ้พวกที่ชอบทักมายืมเงินกูหน่อยนะ เวลากูมีปัญหาส้นตีนอะไรนะ ไม่เคยทักมาช่วยเหลือกูสักนิดเดียวนะ ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่หรอก แค่แบบว่าเรื่องกูจะยกของเข้าบ้านคนเดียวยกไม่ไหวเนี่ย กูไม่เคยเจอไอ้พวกที่ทักมายืมเงินกูนะ ทักมาว่าพี่ให้ผมไปช่วยไหมเอ้ยเพื่อนให้กูไปช่วยไหม ทีปัญหาของกูนะ แม่งไม่ใช่เรื่องเงินนะ มึงยังไม่เคยคิดจะทักมาหากูเลย ไอสัตว์ แต่ปัญหาของมึง มึง มึงต้องการเงินอ่ะ มันคือปัญหาของมึง มึงจะโยนปัญหาของมึงมาให้กูเพื่อ เพื่ออะไร แล้วทำไมกูต้องช่วยมึง ฮะ มึงรู้ป่ะกว่ากูจะทำงานได้เงินมาแต่ละบาทอ่ะ มันเท่าไหร่ ฮะ แล้วยืมไปเนี่ย มึงบอกคืนเย็นนี้ คืนพรุ่งนี้ ทำไมมึงไม่รอพรุ่งนี้ มึงไม่รอเย็นนี้อ่ะ ฮะ เออ ถ้าเกิดมึงแบบว่ามี ยังไงอ่ะ มึงแม่งใกล้ชิดกู มึง กูรู้ไส้รู้พุงมึง มึงแม่งช่วยเหลือกูมา มึงเคยแบบว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากู กูไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ไอ้พวกที่มึงไม่ได้รู้จักอะไรกูมากมายเลย หรือว่ามึงรู้จักกับกูแค่ตอนเด็กแค่นั้นอ่ะ มึงรู้จักกูผ่านๆนะ มึงทักมายืมเงินกูอ่ะ มึงคิดอะไรของมึงอยู่ ฮะ มึงแสดงน้ำใจกับกูหรือยัง ฮะ มึงเคยทักมาถามกูไหมว่า เฮ้ย วันนี้เปิดร้าน เฮ้ย อันนี้ขายเท่าไหร่วะ เฮ้ย เดี๋ยวกูไปช่วยอุดหนุน เฮ้ย เดี๋ยวกูหาลูกค้าไปให้ มึงเคยแสดงน้ำใจกับกูหรือยัง มึงจะให้กูแสดงน้ำใจกับมึงอะ ฮะ กูโพสต์ประจำนะ มึงไม่อ่านแล้วมึงหรือมึงอ่าน <coughs> มึงไม่สะอึกมั้งเหรอวะว่าแบบ ที่กูโพสต์ ทักมายืมเงินนะ มึงลบเพื่อนกูไปเลยมึงอะไร มึงไม่สะอึกมั้งเหรอวะ มึง กู กูไม่เข้าใจว่ะ คนอย่างพวกมึงแม่งเป็นยังไงวะ ฮะ เออ มึงไม่อยากคบกูก็เรื่องของมึงนะ กูบอกให้กูอายุเท่านี้แล้ว กูไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนด้วย กูไม่จำเป็นต้องมีแบบคนอย่างพวกมึงอยู่ในสารบบชีวิตกูด้วย นะ มันไม่ได้แบบมีส่วนได้ส่วนเสียชีวิตกูเลย กูไม่มีพวกมึงนะ กูสบายใจกว่าเยอะเลย ไม่ต้องมาคอยแบบไอ้เหี้ยแม่งเด้งขึ้นมากดผิดเข้าไปอ่านก็ต้องมานั่งคิดอีกว่ากูจะตอบว่าอะไรดีวะ ไอ้เหี้ยยืมร้อยสองร้อย คือถ้าเกิดกูบอกไม่มีอ่ะมึงก็บอกกูตอแหล ใช่ ไอ้เหี้ยก็กูตอแหลไง ไอ้สัตว์ มึงยังตอแหลมายืมตังกูเลย ไอ้เหี้ยร้อยสองร้อยมันมีแน่นอนอยู่แล้ว กูอายุเท่านี้แล้ว ไอ้เหี้ยเงินแค่นี้แม่งจิ๊บจ้อยนะ แต่น้ำใจอ่ะกูต้องการน้ำใจ ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่ว่าแบบกูอัดคลิปไปปุ๊บมึง มึงกดยกเลิกข้อความปุ๊บ เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่ เอ้ยคิดถึงว่ะ เอ้ยให้กูช่วยอะไรเปล่าไอ้สัตว์ แล้วค่อยยืมร้อยหนึ่ง ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ที่กูพูดกูหมายถึงว่ากูไม่จำเป็นต้องมีพวกมึงก็ได้ เข้าใจป่ะ กูก็ขายของเนี่ย คนที่มา คนที่มีพระคุณกับกูนะ ลูกค้าเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนกูด้วย เขาไม่ได้รู้จักกูมาก่อนด้วย เขาเป็นลูกค้ากู เนี่ย คนมีน้ำใจกับกูนะ เขาไม่เคยต่อราคาด้วยนะ แต่ไอ้ไก่คนรู้จักนะ เออ ต่อราคาเราไม่ว่าอะไร แต่ถ้าเกิดต่อหน้าเกลียดเกินไป มึงก็คิดเอาแล้วกันนะ ใจเขาใจเราเว้ย